กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเดโบชาว undecember ชาว Valorant กันทุกท่านด้วยนะครับ เราอยู่กันในเกม undecember วันนี้เราจะมาสรุปสั้นๆนะครับ ข้อมูลที่ผมแบบว่ารวบรวมมาอาจจะตกหล่นบ้างหรือครบบ้างไม่ครบบ้างไม่รู้ขออภัย ผมจะเลือกอันที่สำคัญสำคัญแล้วกัน เท่าที่รู้นะครับ เท่าที่สรุปมาสบัดสำนวนอาจจะตรงบ้างผิดบ้างอะไรนะกันนะครับ patch ใหม่ที่จะอัปเดตใน 27 เมษายนนี้นะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านเติมเกม Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ด้วยระบบ Official นะครับ มีแอดมินบริการดูแล 24 ชั่วโมง และตอนนี้เกมที่รักหรือเกมที่เรารักนั้นก็ได้พร้อมให้บริการแล้ว ใครอยากจะเติมเป็นล้านเลยเหรอพี่ก็จัดไปเลยเลยครับพี่ชาย เราจะเติมกันเป็นล้านไปด้วยกัน โปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับ ไปลองเติมกันเลยสำหรับผู้ที่สนใจเพียงแอดไลน์ @richmanshop นะฮะ มีแอดข้างหน้านะครับ และตอนนี้เขามีบริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ด้วยนะครับ จะเติมเกมก็ได้หรือซื้อบัตรเติมเกมก็ดีนะครับ สามารถซื้อบัตรในเว็บบัตรเลเซอร์โกเพื่อไปเติมเองได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจตามข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆเด็ดๆกิจกรรมดีๆได้ที่ Facebook ของ Richmanshop เลยนะครับ
เอาอันยิ่งใหญ่เลยอันที่จะเรียกว่าอะไรอ่ะ ดึงให้ผมอยากกลับมาเล่นอีกรอบนึงอ่ะคือระบบซีซั่นระบบซีซั่นอย่างนี้คือถ้าใครเล่นเกมแนวเนี้ยยังไงก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรเป็นยังไงเล่นกัน 3-4 เดือนตัวซีซั่นก็จะกลับมาอยู่ในโหมดธรรมดาไอ้ระบบซีซั่นนี้ก็เหมือนไดโบ POE ไอเกมที่เราชอบเล่นกันทั้งหลายแหละที่เป็นต้นแบบของตัวเกมนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจน่าสนใจพอสมควรนะครับ เพราะว่าในระบบซีซั่นเขาก็จะปรับใหม่ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert เปรียบเทียบอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวลองหาวิดีโอมา insert ให้ ปรับใหม่ที่พูดถึงนี้ก็คือการ grow up ของตัวละครก็จะเร็วขึ้นคูณ 3 นู่นนี่นั่นในโหมดซีซั่นในโหมดอะไรอย่างนี้นะฮะส่วนใครที่ไม่เล่นซีซั่นก็ได้ครับ แต่ว่าคอนเทนต์ใหม่ๆก็อาจจะไม่ได้เล่น แต่ว่าไออัปเดตใหญ่ๆอะไรก็จะเหมือนกับระบบซีซั่นแต่แค่อาจจะมีคอนเทนต์ challenge ต่างๆ คล้ายๆผมมองว่าอาจจะได้รางวัลพิเศษเป็นไอเทมพิเศษหรืออะไรไม่รู้นะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าในเรื่องของเปลี่ยนสกิลอะไรใหม่ก็น่าจะอัพให้ แล้วก็ยังมีของการเพิ่มช่องกระเป๋าจาก 150 เป็น 300 ช่องนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เติมไปเงี้ยเขาจะคืนเขาเรียกว่าคืนเป็นเพชรมาให้ คุณก็เอาไปเติมซื้อแฟชั่นหรืออย่างอื่นได้ ปรับสมดุลพวกสกิลที่ไม่ meta ให้มันโหดขึ้นอ่ะทำให้เราแบบว่าได้เล่นอะไรใหม่ๆขึ้นนะครับ ไม่ซ้ำจำเจแบบว่าเดิมๆนะอ่ะขอเป็นเพื่อนเนาะ อ่ะรับเป็นเพื่อน <laughs> สวัสดีครับนี่ฮาวนี่ฮาวมาครับ โอเค ไปเราพูดกันต่ออ่ะระบบซีซั่นก็มันก็พูดยากนะ <laughs> ระบบซีซั่นเพราะว่ามันยังไม่ได้เปิดอะไรมามากมาย มันอธิบายมาคร่าวๆเล็กๆ น้อยๆเองอะเนาะครับสำหรับระบบซีซั่นแล้วก็มีการแบบว่าการ drop ต่างๆ ก็จะทวีคูณเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้เรา drop ของได้ง่ายขึ้นได้ของไอเทมที่ดีขึ้นนะครับ เหมือนกดใบคูณกดอะไรอย่างนี้เลย แล้วก็ไอ rune ต่างๆ เก่าๆ ใหม่ๆ rune link อะไรที่เขาว่ากันก็จะหาง่ายขึ้นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปรับใหม่ใช่ไหม act 12 ก็จะเข้ามานะ เห็นบอกว่า act 12 ก็เข้ามา แล้วทีเนี้ยเซิร์ฟทุกเซิร์ฟก็จะรวมกันครับ ไม่ว่าจะเกาหลีหรืออะไรเงี้ย ก็คือเราสามารถเจอกับทุกคนได้แล้ว เขาก็จะรวมเซิร์ฟ แล้วก็การค้าต่างๆ ก็จะรวบรวมกันเป็นแบบเหมือนทั่วโลกเลย ทีนี้มันก็จะรวมกันทั่วโลกเลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมก็ยังเล่นไม่จบ act 10 10 11 สักทีนะครับ นี่ 12 จะมาแล้วในโหมดซีซั่น ผมก็กะว่าอ่านเล่นตัวนี้ไปเรื่อยๆ รอจนโหมดซีซั่นมาก็คงแบบว่าไปเริ่มใหม่ก็คง ถ้าใครถามบางคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะว่าเบื่อจำเจแบบเดิมมันก็จะรี 3-4 เดือนทีอะไรอย่างนี้เนาะ บางคนก็อาจจะชอบ เพราะว่ามันจะได้สดใหม่ตลอดเวลา คนมันก็ได้หมุนเวียนกันเข้ามาเล่นการค้าหรือเม็ดเงินต่างๆ มันก็จะแบบว่าไม่ได้ถูกสูญหายไปอย่างอันนี้นะครับ โหมดอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็การลบตัวละครจาก 3 วันที่ผมอ่านมาจาก 3 วันเป็น 3 ชั่วโมง เพื่อให้การแบบว่าเล่นโหมดซีซั่นเพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าโอ้เชี่ยตัวนี้จบแล้วโหดแล้วลบทำคอนเทนต์อะไรว่ากันไปลบเล่นใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ประกาศไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อันไหนตกหล่น หรืออะไรยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ แต่ว่าที่หลักๆเนี่ยสรุปของคลิปนี้เลยก็คือว่ามาพูดถึงเรื่องซีซั่นอย่างเดียวเลย แบบว่าซีซั่นเพิ่มช่อง 300 ช่อง ระบบซีซั่นจะมาในวันที่ 27 เมษายนนี้ก็แค่จะทำคลิปนี้มาเพื่อ ถามความเห็นคุณผู้ชมแล้วกันว่าระบบซีซั่นเนี่ยดีไหม <laughs> คุณคิดว่ามาดีไหม บางคนที่แบบว่ามีตัวละครลูกรักก็อาจจะช้ำใจหน่อยนะครับ ที่ต้องแบบว่าโอ้ตัวนี้มันก็อาจจะเล่นได้แค่แบบซ้ำๆเดิมๆวนเสาวน map วนอะไรเก่าๆตันแล้วนู่นนี่นั่น แต่พอระบบซีซั่นมาก็ทำให้แบบว่า ต้องเริ่มใหม่เพื่อไอเทมใหม่อะไรใหม่นะครับ แล้วก็การเติมเงินก็อาจจะมีผลน้อยลงไหมใช่ไหมแต่ว่าเขาก็ต้องหาวิธีที่ทำให้เขาอยู่รอดด้วยการเติมเงินอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ โอเค มีความเห็นยังไงกับระบบซีซั่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ส่วนใครที่แบบว่า ขายรหัสช่วงนี้ก็อาจจะแย่หน่อย <laughs> ผมมองว่ามันแย่หน่อยนะครับ อาจจะไม่มีคนซื้อเลยก็ได้นะครับ ขายแพงขายถูกเติมไปเยอะแค่ไหนนะครับ แต่ก็ว่ากันครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันวันอัปเดตจริงอีกที เดี๋ยวผมจะมา stream ด้วย 27 เมษายนนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ตกหล่นอะไรผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ